No, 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 사나. 안 돼. No, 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 사나, no.
'Cause I'm not just a pretty girl.
สวัสดีค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็พาซอยอนมาสูบอากาศเล่นนิดนึงนะคะ มาดูบรรยากาศที่นี่กันว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่ามีป้ายติดไว้ด้วยเนี่ยคำเตือน รู้สึกที่นู่นก็ติด เขา กั้นเขตไว้หรือเปล่า เดี๋ยวขึ้นไปดูด้วยกันนะคะ ไปค่ะ แต่ดูท่าเราไม่น่าจะนี่นะ ไม่น่าจะนี่ได้หรือเปล่า ดูสิ เพราะไวรัสก็เลย เครื่องเล่นก้อนนี้ด้วยนะ รัฐบาลเขาไม่ให้ ไม่เล่นหรอกเธอนี่ เขาไม่ให้เล่น ดูสิดอกไม้ใบหญ้ากำลังผลินะคะ โอ้ยชั่ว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  โอ้ยหนาวหนาว เดี๋ยวให้ชยอนไม่เล่นเนี่ย เพื่อจะ มาสูบอากาศนิดนึง เชิญ ให้นางมาสูบอากาศเล่นนะ อากาศก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะ อากาศดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ ตอนเย็นหนาวบ้างแต่ก่อน ดูมันสิตื่นเต้นใหญ่เลย แค่ใบไม้เปลิวเฉยๆ เธอหมกอยู่แต่บ้านเยอะเกินกะสยอน 그거 뭐야? 응? 어이? 여기 왔네? 나 들어가 안 가다. 네. <laughs>
아따, 아따.
อัตตะ อะไรคืออัตตะ เดี๋ยวนี้มีภาษาแปลกๆของนางนะคะ เราก็ฟังออกบ้าง ออกบ้างไม่ออกบ้าง นี่ อันนี้เดี๋ยวก่อนนะลูกบ๊วย บ๊วยหรือว่าอะไรนะเนี่ยต้นบ๊วยหรือเปล่า น่าจะบ๊วยนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ซากุระก็เดี๋ยวใกล้จะออกแล้วนะ นี่เดี๋ยวก่อนลูกแป๊บนึงให้แม่ถ่ายรูปที่นี่แป๊บ ดูสิ กำลัง
엄마 보자.
อ๋อมอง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 อ๋อ ไปไปอ่ะจิไปไป อ๋อ น่าจะเป็นต้นบ๊วยนะคะ น่าจะ บรรยากาศแบบ ใครนั่งกันนะลูก 어서연 가지마 ไม่เอาลูกไม่เอาลูกลมแรงมากนี่ดอกไม้กำลังจะออกนะนี่นะดอกสีขาวเนี่ยสวยมากนะ ออสยอนไม่ได้ลูก no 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 ซานะ อันเด เขาปิดไว้นะลูกแสดงว่าอาจจะมีคนที่ มีเชื้อมาเล่นที่นี่ก็ได้นะ พาซยอนมาสูบอากาศนิดนึงเพราะว่า อยู่แต่บ้านเยอะเกินจน
아빠 뭐지?
อาป้าก็อยู่บ้านไงอาป้าไม่มาหรอ นั่นก็เนี่ย no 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 ซานะ no no เราไม่รู้อ่ะลูกว่าที่นี่เขามีเชื้อหรือเปล่าเนี่ยเพราะ รัฐบาลเขาห้ามไว้ก็แสดงว่าเนี่ยลูก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนที่นี่มีคำเตือนอยู่ อะไรอะอยู่ไกลมากเลยอ่านไม่ชัด No ซานะ โอ้ย ลมแรงมาก จับดีๆลูก เดี๋ยวเรากลับละ ลมแรงมากเลย อุ้มชยองกลับดีกว่าง่ายกว่า ที่จะให้นางเดิน เดี๋ยวดูนะ โอ้ย ไม่ไหว นางอยากจะเดินเอาให้เดิน เดี๋ยว แม่เราไม่ไหวที่จะเคลียร์กับหนูจริงๆเลย ช่วงนี้นะคะก็ มี ไวรัสนะคะ ระเบิดค่ะระเบิดแถวบ้านดิฉันนะคะ ก็ไม่ไกลมากสัก โลหนึ่งได้หรือเปล่าข้างหน้าซอยนู้นข้างหน้านะคะ แล้วเราไม่รู้เลยว่าคริสตจักรคนที่เข้าคริสตจักรที่นั่นมีใครบ้างแล้วก็อยู่ละแวกแถวนี้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวัง ดอกไม้ใบไม้กำลังผลิ <laughs> สวยจังเลย เธอขึ้นผิดที่นะลูก แต่ก็ความสวยของดอกไม้อะเนาะขึ้นที่ไหนก็สวย อันนี้นะคะ หิมะตกอะไรก็อ๋อ no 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 ซาน่า โรงเรียนปิดอ่ะลูก โรงเรียนทำไมอะไรอย่างเลย
Papa.
และเราก็พาซอยอนนะคะมาอีกโซนหนึ่งตรงหลังบ้านนะคะ
นี่สวนสาธารณะแถวบ้านนะ
ก็จะมีสวนสาธารณะให้เราเดินเล่นได้นะคะ
ให้ดูลักษณะต้นไม้นะคะ โอ้โหไม่มีใบสักต้น <laughs> ก็จะมีต้นสนเนี่ยค่ะที่ ยังพอแบบ เหลือใบอยู่บ้าง นี่กำลังจะผลิดอก สวยดี โอ้ยลมแรงมากเลยน่ากลัว อันนี้ออกแล้วนะคือแบบแถวนี้คือแบบทึบมากนะ แต่ว่าที่เกาหลีนี่คือแบบ ดูสิ <laughs> กำลังจะออกดอก
ถ้าเป็น
อะไรนะ
ฤดูร้อนนะคะ แล้วก็ช่วงที่มีใบนะคะ ตรงนี้เนี่ยคือจะทึบมาก คือมองเลยไม่เห็นนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ร่วงก็คือร่วงจริงๆนะคะ ร่วงแบบไม่มีใบให้เราเหลือให้เห็นเลยนะคะ คือบนภูเขานี่คือมีอะไรนี่เราเห็นหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงที่มีใบเยอะๆเดี๋ยวจะพามาดูหนึ่งรอบนะคะ ว่า สวยขนาดไหนนะคะ ร่มรื่นมากนะคะ
แล้วทัว ลุกขึ้นลุกขึ้นอึ๊บ ว้าเก่งจังเลย
เอาล้มอีกหนึ่งรอบ <laughs> สงสาร แต่ก็อยากจะให้นางฝึกเองนะคะ
ไป เดี๋ยวแม่ช่วย
แต่ว่าดูท่าเราจะเดินยากมากเพราะรองเท้าเนี่ยเป็นไม่ใช่รองเท้าเดินนะคะเดี๋ยวแม่ช่วยก็แล้วกัน สนุกไหมคะลูก สนุกไหม ช่วงที่ตอนนั้นยังไม่ได้ไปศูนย์เด็กเล็กนะคะก็มีโอกาสพานางมาปิกนิกแถวนี้ตลอดนะคะเพราะว่าใกล้บ้านมากนะคะแค่อยู่หลังบ้านเองนะคะ
โอเค เดี๋ยวเรากลับทางนี้กันนะ เดี๋ยวเราลงไปทางนี้กันเลยนะ ทางนี้ลูกทางนี้ลูก
เดี๋ยวก่อนนะกันเดี๋ยวสิ ดอกไม้สวยมากเลยอ่ะกำลังออกเนี่ยใบยังไม่ออกนะแต่ว่าดอกออกแล้วนะคะดูสิคะสวยมากเลย ชมพูชมพู
เชิญเดี๋ยวระวังตกลูก ไประวังล้ม
ไปเดี๋ยวจับมือแม่แล้วก็ไปนะ เดิน คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปของเราและอยากเห็นคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ